แน่ มาแล้วผมเปิดประตู4คน4คนอเวจีฮะ
Walker?
วอลเกอร์
Chris?
นาย อยู่ไหน
It's good to see you. Chris?
Mom.
อ้าว แกล้งกันแกล้งกัน
Long time no see.
I was beginning to think you weren't coming.
No more freebies, Ren. You want the supplies?
เฮ้ยจับเบาๆหน่อย
You need to put aside your difference with Phillips.
ใน กระเป๋าอ่ะมันมีของอันตรายนะเว้ย
I'm deploying soldiers for him.
<laughs>
You should be too. Come on, Chris.
คือเกมเนี้ยครับไม่มีอะไร มากฮะเนื้อ
Don't tell me you're still falling for his BS.
เรื่องดียิงซอมบี้อย่างเดียวครับ ผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม
Especially after what happened to Jason.
Don't bring my son into this.
ชี้ หน้าชี้ตากันดูดิ
You know how I feel about Phillips, but he's right about one thing.
แน่นอนปะล่ะ เหมือนข้างนอกจะมีอะไรนะครับผม
This is a war.
The general's just clinging to the glory days.
เกมนี้ภาพ สวยนะ
There's no chief left to hail to. Not that I'd want to.
Look, I get it.
No, you don't. Okay, we're surviving here.
ไม่พวกนายต้องออกไป
Rebuilding.
Surviving's not enough.
กูไม่ ออก
We've got to fight.
Now, we don't need to do anything. All right, when was the last time you saw Ridden in any numbers? Hmm?
เหมือนจะมีซัมติงกันเข้าครับ โอ้โหไฟดับอย่างนี้อ้าว เฮ้ย โอ้โหโดนกัดแล้วครับผมเรียบร้อย ไส้ทะลัก โอ้โห เป็นไงล่ะครับผม แม่งในตัวซอมบี้แม่งมีปรสิตด้วยนะผู้ชม แต่หัวเฮ้ยถอย แต่ว่าไปพวกนี้แม่งไม่กลัวซอมบี้แล้วครับผม กาดอย่างเดียว ตีเทพตะลุยซอมบี้ครับ <laughs> เรียบร้อย เกมนี้จะออกระทึกขวัญหน่อยๆนะ หน่อยๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ให้รู้คือยิงซอมบี้อ่ะ เฮ้ย โดดลงมาอย่างนี้ อย่างจะ Resident Evil ครับ มานี่ฮะ ทุบหัวเละ มา โอ้โหไอ้ยักษ์มาครับ มึงกาดซะ ตัวระเบิด ต่อไปหนี ปิดปิดนั่นแหละเอ้ย เหนื่อยเป็นบ้า เลย
I love Mondays.
<laughs> โคตรมันเลย <laughs> ไม่มันได้ไงมึงเล่นยิงมันอย่างเดียวเลย
Hey,
เฮ้ย
I got this.
เฮ้ยแกน่ะเข้ามาผิดทางแล้วเฮ้ย อ้าวพี่โยงแขนใหญ่มา โอ้โหไอพวกนี้แม่งเป็นซอมบี้กลายพันธุ์ครับโอ้โอ้ยแม่งเอ้ยสวยชิบหาย
On second thought.
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแก๊ส หนีแล้ว ไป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 หนีเด้ มานี่ลูกซองพกมึง ตำระเบิดครับ ย่างสดซะ
Welcome to the team.
แกนี่มันตัวซวยจริงๆนะ <laughs> โอเคอันนี้เราเลือกตัวละครแล้วครับผม เฮ้ยมีพี่หนวดว่ะ ผมขอเลือกเป็น น้อง ผมฟ้าแล้วกัน
This better not be a babysitting job.
เอ้ยน้องผมฟ้าวะน้องผมม่วง เอาเป็น perk ไหนดีอะขออันนี้แล้วกัน ไปครับ รุย มาครับผม แต่วันนี้ เปิ๊บ เอาไม้หมดเอาไม้หมด
You should be used
โอ้ยให้หมดครับผม
to you by now.
Rover 2, this is Hope 1. Do you copy? Rover 2 to Hope 1. Over. Need all cleaners back at the Ville.
โอ้โ ห
Pronto.
เมื่อกี้ ผมกดปลด
Hard copy.
ของนะผม
Solid copy.
เ อาแก
Hope 1 out.
เล่งนี่เอาวะ
Well, you heard the general.
Nice that there's all this shit just laying around.
หรือเอาอาก้าดีกว่าจริง
Don't see anyone else's name on it.
เก็บมาเก็บ โอ้โหเดี๋ยวโอเคเอาพกมา อ่ะ ได้ละไปเอาอาก้าดีกว่า ทำไมผมวิ่งอืดจังวะ โอ้ของหนักเลยเนี่ย เดี๋ยวนะต้องไปทางไหนวะ ต้องเปิดประตูไปทางไหนเนี่ย มันไม่บอกเลยโอ้โหของหนัก เดี๋ยว น่าจะต้องเปิดไปทางไหนวะ ขึ้นไปทางนี้ครับข้างบน มันของผมจะหนักนะ ไปถึงจะวิ่งช้าก็ต้องเปิดไปทางนี้ครับโอ้โห
Who wants to live forever?
มาถึงก็ป วก
Satisfying.
ปอดปัด
Get off me, you freak!
ปัด มาโอ้โห ยิงยิง โอ้โหท่านผู้ชม อันนี้คือเราเล่นระดับยากสุดเลยนะผม มายิงยิง He's coming
Cover me! Reloading!
we rolling โอเคไป ต้องไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย อ้าวอ้าวพี่แขนยากนี่แขนมึงหลุดแล้วหลับซะเราจะขึ้นไปข้างบนนะผู้ชมยิงยิงเฮ้ยยิงยิงเฮ้ยยิงยิงโอเคเฮ้ยเดี๋ยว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  มาอยู่ไหนกันหมด อ้าวอ้าวเฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยว เพื่อนเราไม่ออกมาช่วยกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูยิงเพื่อน อ้าว เฮ้ยเหมือนตัวอะไรจะมาครับ อ้าวไอตัวนี้มาเคี้ยวเหรอ เฮ้ยอังอังอังล่วงไปโอ้โหท่านผู้ชมเยอะนะครับ โอ้โหมันจังหวะนี้มัน ไปทางไหนเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ อ้าวขำอะไรมึง โอเคเก็บมา ได้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทางนี้ ต้องมาทางนี้ครับผม โอ้โหตัวเราเปื้อนอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยโอเค
Over there. Mine now.
โอเคได้ทองว่ะ โอ้โหเก็บก่อนเก็บ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย มันต้องไปทางนี้ป่าวะ
Good work. But don't get cocky.
เออมันต้องมาทางนี้นะครับท่านผู้ชม
Through here!
เฮ้ย
Need to reload.
เดี๋ยว ยิง
Something doesn't feel right.
ยิงยิงยิง เฮ้ยโอ้โห แม่งเรียกเดี๋ยวเดี๋ยว มาโอ้โหตอนนี้คือตัวเราแม่งมีเด็ดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย ยิงยิงโอ้โหเดี๋ยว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  กาดไป
They done?
หมดยัง เฮ้ย
Mine.
เอาลูกซองดีกว่าท่านผู้ชมจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องไปทางไหนต่ออ๋อไปทางนู้นครับ เฮ้ยเจออะไรอ๋อลูกซองไม่เป็นไร เฮ้ยเกี่ยวไปทางนี้ โอเคครับหมุน หมุนครับต้องกด E ค้างโอเค มาอ้าวเฮ้ยเจออะไรเนี่ยมาลูกซองครับผม เฮ้ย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  มึงมา
Well, look before you move.
เดี๋ยวปาด ทุบ
Well, that worked.
ทุบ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  ทุบทุบทุบมาฟัน ไปไงเอาเฮ้ยเดี๋ยวกดผิด โอเค เดี๋ยวเปิดประตูโอ้โห
This feels bad.
เดี๋ยวเปิดก่อน โอเคมา ท่านผู้ชม
Propane tank over here.
ท่านผู้ชมเดี๋ยว เอามาเกี่ยวกับมึงอ่ะ ยิงระเบิดเถิดเทิงเอาแก๊สไป โหยิงไม่โดนเลยกู โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวโดนเพื่อนช่วยด้วย มา
There's one there.
มึง โอ้โห ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตอนนี้กูเ ก็บ
Pocketing this.
โอเคได้ไฟแล้ว อ้าว Walker โอ้โห เผา Walker มึงหลับนะ เฮ้ยไอตัวนี้ เปิด เดี๋ยว ต้องกดเลข5เหรออ๋อต้องกดเลข5ไข โอเค อ้าวเฮ้ยโอ้ได้ snipe เอาลูกซองดีกว่า ไม่เป็นไรปืน เดี๋ยวอะไรอ๋อมานี่ไม่ขอบ วกแม่ง
Ready or not, here I come.
อย่านะกูมีระเบิดนะอย่านะ เดี๋ยวมันให้ไปทางนู้นครับ โอ้โหทองว่ะ
You're coming with me.
ทองเก็บไปก่อน ไปครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ป่ะ อ้าวเราเพิ่งมาตรงนี้นี่หว่า เดี๋ยว มันต้องไป เฮ้ยตก X อ้าว ผมตายเฉย
Too much stuff.
<laughs> ตัวผมตายไปเฉยไม่เป็นไรได้เล่นใหม่ เมื่อกี้กดผิดนะครับ ไป
Sight.
มันได้ไปทางไงวะ อ๋อเดินลงตรงนี้ครับท่านผู้ชมอุ้ย โอ้ปรสิต เดี๋ยว ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
Engaging the enemy. Honestly, though, I'm not big on commitment.
พวกมึงเอาพวกกูตกใจเลยกาดแม่ง กาดแม่งมาหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ้าวลงไปสนุกคนเดียวไม่บอกกันเลย เฮ้ยโถเทมเก็บก่อนมาครับไป มาพวกเฮียมึงอยู่ไหน มายิงยิง
We hear you.
เฮ้ยยิง ยิง อะไรไปไกล ยิงอย่างมันครับจังหวะนี้ มาตอนแรกเรามีอยู่4ตัวแต่ตัวที่ผมเล่นตายไปแล้วผมมันก็เลยให้สลับมาเล่นกับตัวนี้นะผม ตายแล้วควัก ยิงยิงยิง
This is what I'm here for. All clear.
เฮ้ย เดี๋ยวมึงเรียกอ๋อเอ้า ตัวบอสเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอานี่ไปกินมึงเอานี่ไปกินระเบิดระเบิดระเบิดเคลี้ยงไป มึงมาอีกไหม มึงมาอีกไหม ระเบิดแม่งเลย หมดยัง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 มาอีกไหมมึงมาอีกไหม โอ้โห
Stick to the center and you'll be fine.
โอเคฮะ ไปต่อเอาเปิดกล่องก่อนจังหวะนี้ โอ้โหตัวเรานี่มอมแมมหมดเลยวะ
Need that.
โอเคเก็บเก็บเก็บอะไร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  What the fuck
Yo, watch where you park yourself.
เนี่ยฮะตัวเราเลยไอตัวนี้แหละไอตัวเขียวๆเนี่ย เดี๋ยว มา เดี๋ยวกูฮิวตัวเองก่อนมาพอฮิวได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว กูเควียงระเบิด ไปแม่งเลย หาย หายมึง What the fucker เฮ้ยนก เควียงเควียงมาดิ มาระเบิดใช้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะท่านผู้ชม มา เฮ้ย อยู่กันเยอะไหมเนี่ย จังหวะนี้โอเคเอามาครับเก็บตุ๊กตาโทเทมไปก่อนเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรเสียงอย่างนี้ไม่ค่อยจะดีนัก ไม่เป็นไรกูเข้ามาตรงนี้ดีกว่า ไปครับโอ้โหท่านผู้ชมเอานี่ไปมึงอยู่กันเยอะเหลือเกิน เควียงเควียงอย่างเดียว เควียงเควียง เควียงวิ่งหมดยัง หมดยังฝั่งนี้น่าจะอะไร อะไรเปิดประตูกดวีเออชกชก เดี๋ยวชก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  ยิงยิงเฮ้ยโอ้โหมึง ทุบกูเลยเหรอ กูเล่นโหมดยากสุดเลยนะ กูกลัวมึงไหมเนี่ย มา เดี๋ยวไอ้ครับผมเข้ามาเข้ามาเร็วเพื่อน เพื่อนมึงเข้ามาสิโอ้โห เข้ามาเร็วๆ เฮ้ย เข้ามา เดี๋ยวอะไรอะไร เดี๋ยว เข้ามาเข้ามา เข้ามาเซ โอ้โหเข้ามา กูยิงหลังให้อยู่เฮ้ยเดี๋ยว ปิดประตู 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 โอเคผ่านแล้วครับผม เอาซะเหงื่อหอบเลย น่ะตายไปตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> ผมเล่นตกเองนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปมาลุยกันต่อครับ ไปทางไหนแล้วทีเนี้ยเอา
We're friendlies, man. Come out.
เดี๋ยว
Didn't ask you to be here.
เปลี่ยนปืนหน่อย ดิ
Best you went.
โอ้โหเอาขอเอามาจุล่า100 นัดมาเสริมมา เสริมมา เออ อ่ะเอากับดักอะไรมาให้หมดครับคลิกคลิกคลิกแม่งเว้ย เอายามาด้วยเฮ้ยเอาระเบิด ผมชอบระเบิดนี้มากกว่าว่ะ จริงๆ อ่ะโอเคแล้วน่าจะพอแล้วนะครับ อ๋ออันนี้เสริมไป เอาแม่งไปให้หมด หมดยัง หมดแล้วนะฮะ
Mine now. Nice that there's all this shit just laying around.
เดี๋ยว อันนี้เอาเป็นอันนี้แหละ ติ๊กติ๊กติ๊กไป ขอเป็นอันนี้แล้วกัน เอาเป็น อ่ะยาไปโอเค เมื่อกี้ผมเปลี่ยนใหม่มาผมตัดสินใจใหม่อ่ะโอเคไป เฮ้ยนี่ปืนไฟเหรอ เฮ้ยปืนไฟไหม ปืนไฟก็ได้ได้เล่นปืนไฟครับมาเผาแม่งเลย เผา
Ready to meet your maker?
เผา
From what I've seen, she's got quite a sense of humor.
มากู จะเผาพวกมึงให้หมด นกใช่ไหม
There's like a heap of spiky worms here.
เผา มาเผา เผาเผา เผาตอนแรกเอามาจุราช100 นัดมาแต่นี่กลัวปืนไฟมาครับเผา มา มา มาเผา เผาครับ เผา เผาให้หมด มาหมดยัง หมดยัง มึงจะหมดให้กูไหม มาเผา อ้าวไอ้ตัวนี้แม่งอยู่ข้างนอกไม่โง่ไม่เข้ามา
Remember vacations?
เรื่องของ มึง
I miss vacations.
ขว้างไปก่อนเคลี้ยงไป เคลี้ยงไป เคลี้ยง เคลี้ยง <laughs> ตาย ไอ้โง่ อ้าวอ้าวอ้าวขว้างขว้างไป ขว้างหยอดไปดิ
This feels bad.
ขว้างหยอดไปดิอย่างวันนี้
I have a sense of impending doom.
ขว้างไปดิขว้างไป ดิ
In simple terms,
ขว้างไปดิขว้างไปดิ อะไร ขว้างโดนระเบิดตายหมดมามามา มาครับ กาดกาดเฮ้ยโอ้โหยักษ์ครับท่านผู้ชมเฮ้ยต้องยิงบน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 โอ้โหจังหวะนี้ มึงระเบิดระเบิดระเบิดไว้ระเบิดระเบิดโอ้โหครับมันครับจังหวะนี้ รัวๆเลยจังหวะนี้รัวๆเลยครับ ให้ลูกน้องให้เพื่อนเราอ้าวไอ้เหี้ยแม่งมุดหนีเว้ย ได้ มุดหนีเหรอยิง
That's the last of them for now.
กาดไว้ก่อน กาดไว้ ปืนไฟเราหายไปแล้วนะผมใช้ระเบิดปุ๊บหายเลยวะ ไม่เป็นไร เน้นมันเน้นมัน ไปไป ลักษณะ
You hear that?
มันน่าจะให้มาตรงนี้ มา มาครับ มากาดไว้ก่อน กาดไว้ก่อน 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 เดี๋ยวต้องไป อะไร อะไร อ๋อไอตัวขว้างระเบิดยิง ยิง อ้าวพี่ เออ วิ่งมาแล้วก็ล้มมึงอะไปครับ ยิง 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 ล่วงไป
Trouble ahead. I can sense it.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กาดไปครับ กาดไว้ กาดไว้ กาดไว้ก่อน กาดไว้ก่อน มา มีอีกไหม โอ้ย ไฟไหม้ท่านผู้ชม เก็บก่อน เก็บลูกกระสุนเนาะนี่ไม่ใช่ลูกกระสุนเรา โอเคครับ ไม่เป็นไร ลูกกระสุนเราเยอะ อ้าว อ้าว มึงไม่ค้างเหรอ เออ ไม่ค้างเหรอ มึงอะ อ๋อ เราต้องไปทางนี้ท่านผู้ชม ยิง เฮ้ย
Getting a bad case of deja vu.
Excuse me?
You know, deja vu.
เดี๋ยวมายิง ไป
Been there, done that. Had a dream that I was a fly trapped in a jar.
เฮ้ย เดี๋ยว เหมือน
A hand reached in and
ไอ้ยักษ์กำลังวิ่งมา อ๋อมึง
squished me against the glass with their finger.
ตัวเดิมไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ได้ได้ ได้ ได้ กูจัด เดี๋ยวกูจัดมึง ระยะมึง ตายไหม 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 ตายไหม
This will be our little secret.
เอาทองไว้ก่อน กาดไว้ กาดไว้ ไปครับ
Got a bad feeling about this.
ไม่ต้องกลัว ไม่บอย่าน เฮ้ย ท่านผู้ชม เพื่อนช่วยด้วย เออ ยิง ยิง เดี๋ยว อ๋อ โอ้โห เปิดประตูเจออะไรวะเนี่ย
Thought I'd seen it all.
มา เดี๋ยวยิงไปก่อน เฮ้ย โอ้โห เก็บลูกศูนย์ไม่เป็นไร เออ โอ้โห แม่งลังเลยนี่วา
Bad guys?
เดี๋ยวมึงโดดลงมากันตรงไหนเนี่ยอ๋อ
So I'm to blame?
มึงโดดลงมากันตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร ไปครับ ไม่รู้ละ ไปผิดไปถูก กูต้องไปก่อนละจังหวะนี้ มา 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 โอ้โห ไอตัวนี้ไม่อันตรายเนี่ย เนี่ย ท่านผู้ชม วีทุก
Everyone's still in one piece?
จิ้มแม่งแตก ยิงไปก่อน โอ้โห มึงต้อนรับกูกันเลยเลย เออ
Gas can.
ยิง ยิง โอ้โห ยิง
It's all over me!
มึง ขว้างระเบิดแล้วกูยิงโต้เลย โอ้ มึงมากัน ไม่เกรงใจ
So there is something that sounds worse than a marching band warm-up.
ปืนกูเลยหรือไง เนี่ย สุดๆจริงๆสุดๆไปเลยจังหวะนี้อ้าวร้องให้โดนตีนหรือไง ได้พี่บิ๊กพี่บิ๊กผมขอพี่บิ๊กชุดใหญ่ให้พี่บิ๊กไปเลยพี่บิ๊กอ้าวพี่บิ๊กหลับไปแล้วมึง มาลูกพี่มึงหลับไปแล้ว กราบสิครับกราบสิครับโอ้โหมัน มึงอยู่ไหนอยู่ไหนพวกเวรมา มา มาอ้าวอ้าวมึงปีนเหรอเมื่อกี้กูนึกว่าปีน อะไรไอ้เขียว
We lose anyone?
นอนล่วงไป เฮ้ยเดี๋ยว มันมีอะไรขึ้นครับ จังหวะนี้ 3 2 1
He's just standing around. Let's get in there and grab what we need.
ปึ๊บ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ๋อโอเค เราน่าจะผ่านแล้วครับผม โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับโอ้โหมันจริงครับผมเดินฆ่าซอมบี้เลยแบบยิงประจันหน้าซอมบี้เลยอ่ะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เนื้อเรื่องน่าติดตามแล้วก็เป็น gameplay ที่มันนะครับผมเกมยิงซอมบี้ Back 4 Blood นะครับผมอ่ะโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเอาไว้เจอกันเกมหน้าและ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย